สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนอนุญาตแอปนะฮะ คุณเข้ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม คุณเข้าไปที่ตัวตั้งค่าครับผม กดไปที่ทั่วไปนะฮะ เลื่อนมานะฮะ การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์นะฮะ กดเข้าไปครับผม หาแอปที่คุณจะอนุญาตนะฮะ นี่กดเชื่อถือนะฮะ เชื่อถือ ลองเชื่อถือนะ เสร็จแล้วแล้วคุณก็ลองเข้าแอปนะฮะ นี่เข้าได้แล้วนะฮะ นี่นะก็จะทำใช้ได้แล้วนะฮะ